ดีค่ะ วันนี้พบกับรายการเราทำคุณดู
Yeah! Everybody in the club right now. What's up? If you standing around, what? You need to get the fuck up out of here. Get out. Cause when we come in the club, what's up? We like to get fucking crazy. Yeah. You know what? Let's fucking lose it. Get out of your mind. Get out of your mind. Get out of your mind. Fuck that shit. Get out of your mind. Get out of your mind. Get out of your mind. Let's fucking.
อะไรอะคะน้องใหม่
วันนี้เราจะมาเล่นเกม ซึ่งเกมของเรามีชื่อว่าแซนด์วิชไส้นรกนรกมากเลย
โอ้โห
อ่าเนี่ย
เรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
นี่ดู ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ นี่คือเออแซนด์วิชของเราจะมีน้ำพริกด้วยค่ะ แล้วก็หมึกเหม็น
น้ำพริก นี่อันนี้ก็ดูธรรมดาแต่ว่าเราเพิ่มอันนี้เข้าไป
เออ ให้มันดูไม่ธรรมดา
เป็นสตรอเบอรี่บวกลาบอ๋อ
ใครจะโชคร้ายกินอันนี้นะเนี่ย
อันนี้น่ากลัวมาก
ถัดมาคืออะไรคะ
แซนด์วิชปลากระป๋อง
อุ๊ย อันนี้ดูน่ากินเนาะ อันนี้คือ soft ๆเบาๆเออ
ก็พอได้อยู่เนาะอันนี้อ่ะอันนี้
อันนี้อะไรมีอะไรบ้างเนี่ย
แซนด์วิชน้ำพริกกุ้งสวรรค์บวกน้ำพริกตาแดงและ
แล้วก็น้ำพริกปลาย่างจ้า โอ้โห ใครกินอันนี้คือขี้แตกแน่ พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานเลย ถัดมา
ขอลาขอลาไว้ก่อนเลยดีกว่า อันนี้นะคะ
ถัดมา
อันนี้ปกติสุด คนวันนี้นะคะคือคือคนที่ดวงดีที่จะได้กินวันนี้เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้กินแบบอร่อยๆ
ค่ะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะทีพอตอร่อยดี มีรสสตรอเบอรี่แล้วก็
เอา
แบบเฮ้ยทำแบบไอ้นี่ดิที่เขาทำกันอ่ะ อย่างนี้เอออย่างนี้เออเออ
โอ้ ข้างหน้า
อย่างนี้
บล็อกเกอร์
พี่จะบอก
เอาเรามาขอผู้ร่วมชะตาดีกว่าว่ามีใครบ้างวันนี้นะคะเชิญผู้ร่วมชะตากรรมนะคะเข้ามาเลยค่ะ
มาค่ะเข้ามาเลย นี่คือคุณ
อ้าว
สวัสดีครับ
และคุณ
หนุ่มหนุ่มน้อยกายใจนะคะ
อ่าไหนพี่อาร์ตเรามีเกมยังไงคะ เราจะเล่นเกมกันยังไง
กติกาง่ายๆฮะ รวมถึงตากล้อง
อืม
วงล้อนรก
มันจะมีทั้งหมดกี่วงครับ
มีมีทั้งหมดอยู่ 5 วงนะครับ
อืม
กติกากดครั้งเดียวนะครับ ใครอยู่มุมไหน แซนด์วิชก็จะอยู่มุมนั้นนะครับ กติกาของเราง่ายๆกิน
ง่ายๆทำ
เออ
พร้อมกัน
เองกินเอง
เอาแล้วค่ะ นี่เรากำลังจะมาลุ้นลุ้นดวงกันแล้ว
นี่เราเลือกเลือกมุมกันแล้วนะคะ
คุกกี้เสียงทาย
เออพวกที่เสียงทาย
ใช่เราเลือกมุมกันแล้วว่าจะ
ไหนคุกกี้มึงอะ
อันนี้พี่เอิร์ธอยู่มุมนี้พี่หนุ่มอยู่มุมนี้นะคะ
อืม
แล้วก็พี่แพรมุมนี้ หนูมุมนี้ แล้วก็พี่อาร์ตมุมนี้อ่ะ
โอเค
อ่ะมา
ใครเป็นคนกดพี่อาร์ตเหรอ
เดี๋ยวพี่กดเอง
เออ เอาเอา
ปฏิเสธไม่ได้นะครับ
จัดไปฮะ
อ่ะ ดูนะ
ลุ้นลุ้น
ไหนพี่อาร์ตอันไหนเนี่ย อันอันอันนั้นเหรอ
นี่ของพี่ที่มีลูกศร
โอ้โห
เรียบร้อย
แซนด์วิชนมชมพูล่า
เฮ้ยมันปลากระป๋องอะ
เขา
โอ้นี่ปลากระป๋องอะเออ
อ่ะมา มาครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราได้
เราได้อันนี้
พี่รวม
เอ้ยผมได้ปลากระป๋องเฮ้ยผมกินง่าย
โอ้ยน้ำพริกกะปิ ยั่วมาก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยพี่
อะไรครับทำเลยครับหุยหยดหยดแล้วอะ
ยั่วมากเลยอะอื้อหือ
อุ๊ยมีปลาหมึกด้วยอยากกินของดีอะเอ้ยโอ้โหกินของแพง
เออ เอาคุณจะคุณจะประกบไหมหรือคุณจะแผ่นเดียวเลยฮะ
เดียวครับ
ผมบอกเลยว่าคลิปเนี้ยจบเดี๋ยว
เอาแบบเดียวพอกับไฟกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอสปอนเซอร์โรงพยาบาลเข้าเลยนะ
อุ้ยมันเยอะไปเดี๋ยวคนอื่นจะกินอะไรเรา
อ้าว
เออกินคนเดียว
เอาเก็บไว้คนอื่นบ้าง เออ
ตายแล้ว
แผ่นเดียวแผ่นเดียวไม่เอาเดี๋ยวเยอะไปรสชาติหายไม่เอาแผ่นเดียว
โอ้ย โอ้ตายแล้ว นี่นะฮะ
เอา
แซนด์วิช
งั้น
น้ำพริกหมึก หรือหมึกน้ำพริก
เราจะมาดูว่าให้กี่คะแนนด้วยนะฮะ
อืมอืม
หืมเหนียวมาหมดเลย
อืม
อร่อย
เฮ้ยรสชาติแปลก
อร่อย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 
อืม
อืม
หนูคนเดียว
อืมอ่าเหมาะขนาด
กินกากหม้อขนาด
อ่า
เดี๋ยวช้า
ยัง
เดี๋ยวช้า
เนี่ยเนี่ยยืมยืมก่อน
อื ม
เดี๋ยวดิ
เบาได้เบา
เอาซ่อมมาเหอะ
เออซ่อมซ่อมมีน้ำพริกอยู่
อืม
เอ้ยมันพริกเหมือนกัน
พี่อาร์ตมันเยอะ
หุยพี่อาเยอะไปเปล่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะกินอะไรกันนะ
นั่นแหละ
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอาเลยเอาเลย
ของใครของมัน
ประกบเลย
อ่ะ
อืม น้ำพริกรวมครับ
โอ้โห
จัดเลยครับ อืม
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อย
โอ้ยมันเหมือนน้ำพริกเผา
เออ
เออ
อร่อย
แต่ว่าตบไปนี่อร่อยน้ำพริกอร่อยกุ้งอร่อย
มันตัด มันตัดความกรอบใช่ไหม
เออ
อืมอร่อยอร่อย
กลายเป็นดีครับผม ที่ผัดหลับอยู่
พี่แนะนำว่าให้ใส่นมก่อน แล้วค่อยราดลาบ
มันจะได้เป็นผง
ใช่ มันจะได้กรอบมาเดี๋ยวพี่ราดให้
ไม่ไม่เอาทำเอง
ช็อกโกแลตไหมช็อกโกแลตไหม
ไม่เอาไม่เอาบอ
โอ้ย
อืม หวานชื่นรื่นรมเฮลูบอย
แล้วก็อื้อหือ
อื้อหือ
อื้อหืออื้อหือ
อืม
สีสันน่ากินมาก
ทำเองเยอะเอง
อันเนี้ยอร่อยสุด
คนจริงไง คนอื่นเขานิดนิดเดียวเดียว
รับหมูรับหมู
คนอื่นเขานิดเดียวนี่คนจริงทำเลยเยอะๆ
เอ้ยไส้ย้อยแล้วลูกอื้อหือ
ใส่ย้อยครับใส่ย้อย
อื้อหือเอ้ยเป็นไรอะอื้อหือ
อืมอร่อยแบบโชเล่ดิ อร่อยแบบ
อร่อย จะบอกจะบอกนะรสชาติเป็นไงคำแรกเว้ยมันจะแบบหวานหวานๆหอมสตรอเบอรี่เลยคำต่อมาเอ้ยมันเริ่มเผ็ดละ
เค็มเค็มไหมเค็มเค็มไหม
อีสานเริ่มเข้าแล้วอีสานเริ่มเข้าแล้วอื้อหือทั้งเค็ม
ไปคำนึงหน่อยอีกคำนึง
ทั้งเผ็ด
อันนี้ครั้งครั้งแรกในโลกไหม
อืม
อร่อยอร่อย
มันมี มันมี texture ด้วยค่ะคุณผู้ชม มันมีผงราดนี่แหละ texture เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอื้อหือ
โอเคต่อไป
ใส่เลย ใส่เลย
ถ่ายยังถ่ายยังถ่ายแล้วเหรอถ่ายแล้ว
เอาเลยพี่
แต่คิดว่ามันน่าจะอร่อยนะ
เฮ้ยอยากกินเนี่ยอยากกินอยากกิน
น้ำไม่เยอะน้ำไม่เยอะ
โอ้ยอร่อยว่ะ
เนี่ยกูอะทรมานสุดแล้ว
อ้าวเดี๋ยวตัดตัดภาพมาทางนี้ ตัดภาพมาทางนี้ อร่อยไหม
ก็คือ
พอแล้วพี่ ไว้คนอื่นกินบ้าง โอ้ยอันนี้กิน อันนี้หิวเนี่ย เหมือนหิวอ่ะ
เหมือนมันแบะ
เหมือนมิสเตอร์บีเลย
มันใส่ไม่ได้อ่ะ
นี่หนุ่มโอ้โหหนุ่มแซนด์วิชเขาต้องไม่ใช่
เอาเลย
ไม่ใช่อีกฝั่งนึง
พี่เอาออกไปก่อน
ไหน
พี่เอาออกไปหน่อยไหม
ไปเลยเข้าไปเลยเอาเดี๋ยวเข้าไปเลยคน
มันเยอะไป
ไม่ใช่เยอะไปเดี๋ยว
เดียว
อ่ะไม่ต้อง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 เอา
เอาเคลียร์เคลียร์ที่มา
คำเดียวคำเดียว
ใส่ใส่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
โอ้ย
เนี่ยเยอะไปเห็นปะเนี่ย
คำเดียวเลย
เออคำเดียว
งาบ
อ๋อ
อื
อื้อหือ
ม
ใจทะลักค่ะ
เป็นไงครับความรู้สึกความรู้สึกโอ้
อื้อหือดูด้วย
น่าจะอร่อยนะ
โห
เฮ้ยอันนี้อร่อย
ใช้ลิ้นด้วยดิใช้ใช้
อืมอร่อยอร่อย
ใช้ลิ้นแซะร่อง
ไม่ มันก็เหมือนกับเรากินปลากระป๋องแหละแต่ว่า ไม่ไม่ไม่อะไรมากแต่กินได้อร่อยด้วย
เอออร่อย
อร่อยไหม
มันก็เหมือนเอ้ย มันจะเหมือนอ่าแซนด์วิชไส้ทูน่า
อืม
อันนี้เหมือนแซนด์วิชไส้ทูน่าไส้ทูน่าเลย
จัดภาพให้ดู
อร่อย
โอเค
แต่อร่อยใช่ไหม
อร่อย
สำหรับผู้โชคดีวันนี้นะคะ
จัดภาพให้ดู
ครับผมมันก็
กินไส้ช็อกโกแลต
มันก็จะแบบรสนิดนึงอะช็อกโกแลตนะครับผมขอขอแบบเยอะๆได้ไหมแบบว่าอยากโดน
วันนี้ไม่มีผู้โชคดี
แต่ว่าอยากลมร้อนนะครับผมลมร้อนนะครับ
เดี๋ยวนะ
โอเค อ่า นี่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 อ่า ไม่กิน
อ่ะเดี๋ยวเราเรียกพี่ยาเลย
ไม่กิน ไม่ได้ โอ๊ตบอกแล้วว่าไม่กินไม่ได้
อะไรคือความโชคดีของกูวะเนี่ย
เฮ้ยโอ๊ตเฮ้ยอะไรออกไปอ่ะเสียดายของ
โอ้โหโอ๊ต
โอ้ยแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เนี่ยโอ๊ต
ประกบไปเออประกบไป
ไม่อื้อหือเหี้ย
รูปรูปรูปขึ้นมาดิรูปขึ้นมาดิ
พี่โอ๊ตแซนด์วิชโบราณ
อืมนั่นแหละเอาประกบไป
เอีย
อ่ะ
เอาใส่แต่มือใส่มือหน่อยเส้นใส่มือ
อ่า
เอามือเปิดขึ้นดิเปิดดิ
โอ้โห เนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะ
อืม
ที่ผมโชคดีที่ผม
พี่โอ๊ตหามเนี่ยอยากกินปลาหมึก
อุ้ยน้ำพริกอร่อย น้ำพริกอร่อยใส่ลงไปอีกน้ำพริกอร่อย
ไม่แต่ท้องเสียไม่
เอาลองดูลองดู
อ่า อันนี้โอ๊ตโชคดีที่สุด
ทำไมผมไม่ค่อยดีใจเลยอะ
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
เออจ้ารีวิว
เป็นไงครับ เป็นไงครับ
รีวิวได้ดิรีวิว
อื
กูว่าอร่อย
ม
อร่อย
เออ
อร่อยไหมครับโอ๊ต
ผมว่าอร่อยนะ ดูจากตรงนี้ละ
วันนี้วันพระ เป็นไงฮะ
ฝากหนูๆทุกคนนะครับ อย่าหาทำเอ่อลองไปทำดูนะครับ
ใช่
กิจกรรมแบบนี้เนาะเอาไว้เล่น
มีอะไรมั่ง
ง่ายๆเลย
เอาไว้เล่น
ม
กับเพื่อนๆ
ี งบ
งบเท่าไหร่
งบประมาณผมบอกเลยว่าคลิปเนี้ยงบประมาณแค่ร้อยเอ่อ
ร้อยห้าสิบอ่ะ ตีไปอ่ะ
ใช่ร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยห้าสิบกว่าบาท ไม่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 เดี๋ยวแล้วก็ตามคอนเซ็ปต์เราไม่ไม่ถึงสามร้อย
ไม่ถึงสามร้อย
ใช่ไม่ถึงสามร้อย
เป็นงบประมาณที่เอาไว้เล่นกันได้เนาะกับ อ่ากลุ่มทำงานคนทำงานเพื่อนๆกัน
ใช่
นะครับ
ไม่จำเป็นเราเราไม่ต้องซื้อก็ได้มันอาจจะเป็นของที่
ลองเล่นกันดู
สาระ
เรามีอยู่ในบ้าน
อืม
สาระไม่มีอะไรคลิปนี้ถ้าใครจะดูคลิปที่มีสาระย้ายไปที่อื่นเลยไปไปช่องอื่น
ก็ได้ ไปไปที่อื่นไปที่อื่น
ใช่ครับ
ช่องช่องนี้เราเราไม่เน้นสาระ
เออสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เราทีพอร์ตค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย Suzuki ITOA
ออโต้
นะครับ
รุ่นนี้อะไรฮะ
เซล
อ่าเห็นเขาว่า โอ๊ตโฆษณาแต่ไม่ใช่โอ๊ตเซลนะ โอ๊ตปราโม
โอปาโมดอืมอันนี้อะไรที่เราเปิดตัวมาใหม่ใช่ปะรุ่นอะไร
ด
ใช่ Swift Power You Up นะครับ
นะ
เป็นรถรุ่นใหม่ของเรา
อืม โหแล้วถ้าสมมติว่าอยากได้รถครอบครัวคันไหนดีอะ
ต้องเป็นคันนี้เลยนะฮะ
XL7
XL7
เอองั้นเออวันนี้ก็คงไม่มีอะไรเนาะงั้นเดี๋ยว
ใช่
พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ
และที่สำคัญ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ปักตะไคร้ให้เราด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้ามีอะไร รอชม
อืม
นะครับ EP ถัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย สวัสดีครับ